มาชมกันต่อครับมาที่ไอเด็ดคุณนุส่งให้พี่ล้อมาที่พี่นุอีกครั้งครับ
เริ่มควอเตอร์ที่สอง
ลงมาแล้วครับพี่แรง ข้ามมาให้พี่นุยิงเองครับมาไหมพี่นุเกือบไปครับมาที่พี่เขียนปีบาไม่ได้ น่าจะ สวมวิญญาณโรนัลโดแล้วนะครับจะใช้ขาสกัดบอลแล้วนะพี่แรงผม พี่โชคสั่งแผนครับคืนกลับมาให้พี่จาบาครับ มาที่พี่เขียนเอาครับพี่ลอยพี่ลอยปั๊มปั๊มเจอพี่แรงคืนแม่ไปตรงครับปีบาแยกไปอยู่องหาแล้วครับพี่ยัน คืนให้พี่นุ โอ้โหดูครับพี่ลอยอีกพี่ยศนะครับอีกสองแนน ไม่ถึงจ่ายบอลกัน รื่นทีเดียวครับแล้วก็ด้วยความเร็วนะครับ มาที่พี่โชค โชคโชคมาที่อดีครับเพียดี เพียดีพิงขึ้นพี่ยันแม่ปัดไปอยู่พี่ลอยครับโอ้โหดูครับมา เหนือชั้นจริงๆนะครับ ระวังนะครับอย่ากวนกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนี่ต้องเก็บให้ทันนะครับ มาที่พี่ล้อสั่งแผนขึ้นมาพี่นุไปที่พี่ล้ออีกครั้งหนึ่ง สาดมาครับมาที่พี่ยัน ยิงเองครับตีครับโอ้โห ค่าตัวหนึ่งแสนบาทนะครับตอนนี้ จังจังหวัดไหนให้ไปเล่นไปลงทะเบียนครับแต่ว่าสิบปีนะครับพี่ยันแสนหนึ่งสิบปี โอ้โหเอาครับพี่ยศ แม่ได้อีกสองแนวพี่ยศ พี่ยนต์นะครับพี่ยนต์ประธานโทษ เอาครับเขียนคุณเขียนคุณเขียนปั๊มปั๊มหาจังหวะเลย มีสัญญาณนกหวีดครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ลอยฟาวครั้งที่สองมาที่พี่โชคครับนอกสนาม มาที่เขียนนี่มือปืนของกองทัพอากาศนะครับ พี่บอย ไปที่นี่ โอ้โหงัดอย่างดีครับมาที่พี่โชค เอาครับดึงแขนอีกแล้วครับ ยังครับยัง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 ไม่ยิงครับพี่ ต้องระวังครับเรื่องแขนล้ำแนวดิ่ง พี่ล้อฟาวสาม สามครั้งนี้นะครับต้องเซฟครับพี่ล้อ ไปที่พี่เขียนครับคุณเขียน เจอกับพี่ยนต์เอาครับโอ้โหหลุดไป เลยครับพี่นุ๊กนี่ครับเจอครับพี่แรงยังไงยังไงคืนไปพี่นุ๊กข้ามกลับมาพี่ล้อข้ามมาให้พี่ยันครับสต็อปยิงอีกแล้วครับมาครับอีกสองเลยครับใส่ยันพากาเกต อ่า เคาน์เตอร์เพลงครับเคาน์เตอร์เพลงมารวมกันด้วยครับถือป้ายเป้ยไม่ได้กินลำบากครับ มาที่วีรอย นี่ครับแม่พี่จาบา ไฮไฟนะครับถ้าเป็นไฮไฟนี่เราไม่เป่านะครับต้องตัดจากข้อมือลงมานะครับ กลับมาครับพี่ยนต์ เอาครับพี่ยนต์พี่แรง คืนกลับเอาอีกแล้วครับพี่ยนต์ถอยแม่ปล่อยกันแล้วยิงครับแม่ไม่ลงครับรีบอลรีบาวไม่ได้ สามสิบสองต่อสิบแปดคะแนนครับ สิบสี่คะแนนนะครับตอนนี้ มาให้วีรอย เอาครับสามครับแดงไม่มาครับเข้ามือพี่นุ๊กลาบอลไว้ได้ครับพี่นุ๊ก ไปที่พี่ล้อ แม่วางสวยครับได้อีกสองคะแนนพี่ล้อ โอ้โห แข็งแรงทักษะดีทีเดียวครับ ไปที่พี่โชคหกนาทียี่สิบวินาทีใน quarter ที่สอง ไปที่พี่จาบาครับ เอาครับจาบา มาให้พี่เอ็ดดี้เอาครับพี่เอ็ดดี้ขึ้น ไม่ลงครับ rebound กลับมาพี่ล้อ พี่แรงซัดมาให้เอาแล้วครับพี่ยันอีกแล้วปล่อยก็เสร็จนะครับอย่างนี้สองคะแนนครับเวลานอกของทางออสตา
ออสตาขอเวลานอก
โอ้โห คืนกลับมาครับลงสนามไปครั้งพี่บัก เราออกมาจากทีมเลือกที่ยืนตรงนี้ พี่ลอยมงเคลียร์ครับ โอ้โหพี่นุ๊กได้อีกสองคะแนนครับพี่นุ๊ก อ่าดูดูยักษ์สองคนด้วยนะครับอ่าปั๊มกันแล้วครับดูยักษ์ดูยักษ์ยักษ์เจอยักษ์ครับ ไปที่พี่ยัน นี่ครับอ้าวเบรกแตกซะก่อนครับลูกนี้โอ้โหเสียดายครับ ไปครับ ปั๊มปั๊ม แม่ไม่ลงครับพี่ร้อย rebound ไว้ได้ มาที่พี่นุครับพี่ยนต์ โอ้โห ดูความแข็งแรงครับเหินวางให้สองคะแนนครับสี่สิบต่อสิบแปดคะแนนครับดูให้ดีนะครับจังหวะเข้าจังหวะจากนะครับ โอ้โหพี่ลุง rebound ไม่ได้ไปแล้วครับ หาอ้าวจุดเกรงใจบอลออกไปแล้วลูกนี้ ขอเวลานอกครับของทางด้านไฮเทคครับ เอาละครับกลับเข้าสู่เกมการแข่งขันนะครับตอนนี้ เหลือเวลาแข่งขันสี่นาทีสามสิบเจ็ดวินาทีครับ บอลมาที่พี่ปั๊บ คืนมาพี่โชคครับนี่เป็นการแข่งขันใน quarter ที่สองนะของคู่ที่สามในตอนนี้ ไปที่พี่เอ็ดดี้ครับคืนกลับมาพี่ปั๊บยิงเองครับมาไหมครับเกือบไปครับแย่งกันอยู่บอลออกไปครับ shot clock สิบสี่วินาทีครับสำหรับการบุกของทางด้านออลสตาร์ มาที่พี่ปั๊บไปให้ผู้พันหมีครับ ขึ้นมารีลอยรีลอยขึ้นไม่ลงครับเคลียร์แล้วอยากได้อยู่ครับพี่ปั๊บ กระดอนกลับมาครับพี่เอ็ดดี้เอาครับพี่ปั๊บมีโอกาสแล้วสามคะแนนครับนี่ อย่าให้เกมว่างครับพี่ปั๊บนี่มาที่พี่อา ขึ้นมาที่พี่ปุ้ย พี่อาอีกครั้งครับ มาทางพี่ต๊อบ โอ้โหสาดบอลกันดีครับพี่ปุ้ยซ้ำไม่ลงครับพี่ต๊อบ rebound ไม่ได้ คืนกลับมาใหม่ครับ อยู่ทางด้านเฮียม้วนพี่ปุ้ย มีบอล rebound ไม่ได้ครับ คืนกลับมาพี่โชค ไปที่พี่ปั๊บอีกครั้งหนึ่งเอาครับพี่ดี้พี่ดี้พี่ดี้ขึ้นหาช่องคืนกลับมาพี่โชค จบไปครับที่พี่โชคแล้วแม่ไม่ลงครับ รีบลงไปป้องกันครับรีบลงไปป้องกัน เอาแล้วพี่ต๊อบ มาที่พี่อา ไปพี่ปุยครับโอ้โห ชวนพี่ปั๊บวิ่ง Another player ครับไม่ใช่คุณครับอ่า ยี่สิบสามครับ ตรงนี้ตัดออกมาไปแล้วครับพี่โชค แต่ไปก่อนแล้วนะครับหมายเลขสองพี่ปุย บอล แดนหลังนะครับ โอ้โหแต้มไม่เท่าไหร่ครับแต่เกมครอสกันตลอดครับครอส ตีลอย โอ้โหโอ้โหพี่ก๊อฟสูงครับผ่านพี่ก๊อฟได้ไปแล้วครับพี่อ้าดูความเร็วครับ นี่ครับโอ้โหเอาจนได้ครับได้สองคะแนนครับ ผมบอกแล้วนี่ไฮเทคคู่หน้านี่ถือว่าเร็วทีเดียวครับไปที่พี่โชค พามาให้พี่หมีครับ ไอ้นี่อ้าวโดนเคลียร์ครับ ก็ก็ไม่ลงครับพี่อ้วน เสียดายครับช็อตคล็อกสิบเจ็ดวินาที โอ้โหปิวครับพี่อาเจอใหญ่กว่าครับพี่โชคพี่ต๊อบมาที่พี่อาครับไปอีกแล้วครับคู่หน้าอย่างเร็วครับอย่างเร็วยังไงหนึ่งหนึ่งสองมาอีกสองคะแนนครับสี่สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ดคะแนนเวลานอกหมดแล้วครับพี่ ไปที่พี่เอ็ดดี้ครับ คืนกลับมาที่พี่โชคเอาครับพี่ปั๊บโอ้โหสวยครับพี่เอ็ดดี้ปั๊มยิงไม่ลงครับมีบอลกลับมาช่วย โอ้คู่หน้าผมบอกแล้วว่าคู่หน้าดีเร็วครับ มาที่พี่อ้าเอาออกมาก่อนขอยิงเองครับพี่อ้าสามคะแนนมาไปแล้วสามคะแนนครับโอ้โหสี่สิบเจ็ดยี่สิบเอ็ดครับ นี่นะครับต้องเอามือปืนกองทัพอากาศผมลงมาแล้วครับตอนนี้ มาที่พี่หมี มาพี่เอ็ดดี้ครับโอ้โห สวยครับมา พี่ลอย ไปที่พี่อ้าอีกครั้งหนึ่งไปที่พี่ปุยกระดอนกลับมาครับพี่ต๊อบพี่ปุย พี่อ้าครับโอ้จ่ายบอลเหลือเฟือครับ พี่ต๊อบปัดออกมาเข้ามือพี่ปุยอีกครั้งหนึ่งครับ สามครับพี่ม้วนให้มาสามเอาแล้วมาครับอีกสามคะแนนครับพี่ปุย หนึ่งนาทียี่สิบวินาทีใน quarter ที่สองครับ มาที่พี่เอ็ดดี้อีกครั้งหนึ่ง พี่โชค ไปครับไปครับพี่โชคขึ้นสะบัดมาอ้าว ไม่รู้การออกกันขอเปลี่ยนตัวครับ เอาพี่เอ็ดดี้ออกไปพักครับเอาพี่เขียนลงมา หลุดไปหมดครับส่งที่เดิมนะครับบอลไม่สัมผัสผู้เล่นในสนามถือว่าคนส่งบอลทำบอลออกนะครับให้ส่งที่เดิมนะครับ shot clock สิบสี่วินาทีสำหรับการบุกของออสตาร์ ไปที่พี่โชค ไม่ปิดแต่ยิงเอครับมาครับสามคะแนนครับพี่โชค อย่านะครับถ้ามันช้าไปเราจะรำคาญนะครับ ถ้าไม่ทันก็ปล่อยมันไปเถอะครับได้อีก สามคะแนนครับผู้ช่วย เอออย่างนี้พอได้ชื่นใจหน่อยครับ ให้ผมขัดหูอยู่เรื่อยครับมาที่พี่ปั๊บ ไปที่พี่เขียนนี่ครับดูจังหวะพี่เขียนพี่เขียนหันหาจังหวะครับขาบมาให้ลอยเอาเองนะครับ three point คืนกลับมาพี่เขียนครับแม่ไปส่งกับพี่เขียนสูงสองเมตรกว่า
เวลาเจ็ดวินาที
shot clock เจ็ดวินาทีครับ พี่เขียน กระโดดมาครับพี่ปั๊บแม่ไม่ปิดก็ยิงเสียของแล้วนี่ไม่ลงครับ พี่ลอยสวยครับโอ้โห rebound มาได้อีกสองคะแนนครับยี่สิบวินาทีสุดท้ายครับ ไปที่พี่ปุย ไม่ปิดก็ยิงอีกแล้วครับพี่ปุยไม่มาครับ rebound กลับมาพี่ปั๊บ โอ้โห สุดยอดครับพี่ลอย สองวินาที หมดก่อนครับแม่ ขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งสองทีมครับหมดก่อนนะครับตรงนี้ เดี๋ยวพักสักครู่ครับขอส่งความ